ผมชื่อสุวิทย์คุณาสารพันธ์ บ้านอยู่ที่ตำบลไร่ละทองอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีอายุผมหกสิบเอ็ดปีเป็นโรคหัวใจ
ค่ะ
คือไปหาหมอตรวจดูแล้วว่าเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วปรากฏว่า ว่าหมอจะนัดเข้าไปผ่าตัดผ่าตัดสวนหัวใจแล้วหายใจไม่ออก หอบกลางคืนจะนอนไม่หลับนอนไม่ได้เลยคือต้องนั่งลุกลุกขึ้นมานั่งนั่งหลับแต่ก็ไม่หลับหลับไม่ได้
อืม อืม อืม
เข้าห้องน้ำอาบน้ำอาบไม่ได้ด้วย
อืม
มันหอมคนมันคนจะสิ้นใจงั้นน่ะมันขาดใจแล้วพอดีเปิด
ใจจะขาด
YouTube ดู
ค่ะ
เกี่ยวกับธนาธรนี่ตอนแรกเป็นของไอ้นายขอนมั่นใจ
จ้ะ ค่ะ
ผมมั่นใจเพราะว่ามีคือมีมีการวิจัยว่าตัวยาตัวนี้มันมีตั้งร้อยกว่าชนิดแล้วก็เลย ว่าเออคงจะต้องหายแน่อาการกินครั้งแรกก็มันจะเกิดอาการขึ้นมาก่อนว่าว่าให้หอบให้เหนื่อยมากกว่าเดิมหน่อยแล้วก็ประมาณผ่านไปประมาณสามวันพอวันที่สามก็ รู้สึกดีขึ้นรู้สึกทำนู่นทำนี่ได้ไม่เหนื่อยหายไปเลยหายหอบหายเหนื่อยไปเลยอันนี้ยกลังเลยกินอยู่ครับยังกินอยู่ก็นี้ตอนนี้อยู่ขวดที่สี่แล้วของผมก็มันเคยมีเป็นเกี่ยวกับไอ้ริดสีดวงตอนนั้นก็
เลย อืม
นั่นเป็นแล้วก็หายเป็นแล้วหายแล้วพอคนมากินยานี่เข้าไปมันก็ทุ้งออกมามันก็ทำให้ปวดก้นก้นแล้วก็ปวดที่เอวปวดอยู่สองจุดนี่ประมาณ สามสี่ วันแล้วพอวันที่สี่อ่ะรู้สึกจะตอนเช้ามาถ่ายอีกครั้งหนึ่งกลายเป็นเลือดออกมาก็ไม่ตกใจเพราะผมผมคิดว่ายังไงก็เป็นยาตัวนี้แหละคือยาเนี่ยต้องบอกไว้อยู่แล้วว่าถ้าเป็นโรคอะไรมันก็จะออกมาให้อาการให้เห็นให้รู้ว่าเป็นโรคอะไรมาก่อนก็เลยหายปกติการก็ดีขึ้นเลยหายไปเลยคือไม่ไม่ปวดอีกแล้วเบาหวานเนี่ยไปเจาะที่ของอนามัยเขามาเจาะเจาะไป
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
เบาหวานขึ้นประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหกแล้วหลังประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็ไปเจาะอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นมันเริ่มเริ่มเริ่มเป็นใหม่ๆไงคือมีอาการขึ้นมาใหม่แล้วพอหลังอีกอาทิตย์หนึ่งผมก็ไปเจาะอีกครั้งหนึ่งมันลดไปอีกสิบเลยผมว่าเออเบาหวานกับ ก็หาย <laughs> แล้วก็ความดันความดันมี
ค่ะ
ความดันก็ลดลงตอนนี้ผมวัดอยู่ประจำก็เหลือแค่ร้อย ร้อยเศษนิดนึงเหลือเก้าสิบฝา แล้วก็ความเต้นของหัวใจก็เหลือประมาณห้าสิบฝา
อ๋อ
ไม่เกินเจ็ดสิบอยู่ในเกณฑ์เนี้ยตลอดเวลาเออมีความกังวลครับเพราะต้องเลยค้นหาพวกนี้แหละตลอดหาหายาสมุนไพร
จะต้องทำ ค่ะ ค่ะ อืม
ทั่วๆไป
อืมอาจารย์ด้วย
แล้วก็ต้องดูว่าตัวยาตัวไหนมันมีเยอะไหมมีตัวยาส่วนผสมเยอะ
อืม
และเป็นสารสกัดด้วยไม่เกี่ยวกับแอลกอฮอล์ด้วยเราก็เลยมั่นใจในตัวนี้
ก็อยากจะ
ตอนนี้ผมก็ดื่มเช้าเช้ามืดนะก่อนตื่นนอนมาผมก็เอาแล้วหนึ่ง
ค่ะ อืม
หนึ่งถ้วยสามสิบซีซี
ค่ะ
แล้วก็ก่อนนอนอีกสามสิบซีซีผมจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
ตอนนี้ทำได้สบายเลยถอนหญ้าถากหญ้า